มองหาที่ดินทำเลทองนะคะ ย่านคลองหลวง เชียงรากใหญ่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะ ใกล้ทางด่วนมากๆ แจ้งวัฒนะดินแดงบางนาดาวคะนองค่ะ โอ้โห เป็นพื้นที่ที่ตอนนี้เขากำลังขยายเลนขยายถนนอยู่นะคะ พื้นที่ตอนนี้นะคะเป็นถนน ห้า เลนค่ะ ถ้าสองฝั่งรวมๆแล้วก็เป็น สิบ เลนเลยนะคะ ติดถนนแบบนี้ทำเลทองมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปชมอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเมเม่จะพาทุกท่านมาดูที่ดินทำเลทองค่ะ ตามเมเม่มาเลยค่ะ
ที่ดินแห่งนี้นะคะมีขนาด สาม ไร่ สาม งาน สี่สิบหก ตารางวาค่ะ อยู่บนถนนคลองหลวงเชียงรากใหญ่ปทุมธานีนะคะ ตารางวาละ สี่หมื่น บาทนะคะ เป็นภาษีแล้วก็รวมโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินนะคะมีหน้ากว้างนะคะ ติดถนนหลวงเกือบ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ใกล้จุดขึ้นทางด่วนเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ เหมาะที่จะสร้างเป็นปั๊มคอนโดโกดังนะคะ เหมาะซื้อเก็งกำไรค่ะ ใกล้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ใกล้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ใกล้สนามกอล์ฟ อยู่ในแหล่งชุมชน วัดโรงเรียน ใกล้ทางด่วนด้วยล่ะค่ะ กำลังจะมีโครงการถนนตัดใหม่เชียงรากกาญจนาภิเษก ซึ่งจะผ่านที่แปลงนี้ค่ะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ดังนี้เลยค่ะ หรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่งข้อความมาได้เลยค่ะ และเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เมเม่จะพาทุกคนนะคะ มาชมพื้นที่จริงกันก่อนนะคะ เมเม่ลงสนามไปให้แล้วนะคะ สามารถดูได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้คือบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ตามเมเม่มาเลย เดี๋ยวเมเม่จะพาเข้าไปดูนะคะ อย่างใกล้ชิดเลย ตอนนี้นะคะ พื้นที่นี้ก็มีปลูกต้นกล้วยอยู่ด้วยนะคะ นะคะโถถนนนี่คือแบบว่าใหญ่โตมากๆเลยนะคะ ใหญ่โตมากๆเลยตอนนี้เป็นทำเลทองจริงๆเลยนะคะที่ดินตรงนี้นะคะ ใครไม่มีคือแบบ โอ้ยนะคะ ตอนนี้รีบเลยนะคะ รีบจับจองกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมเม่จะพาทุกคนมาดูค่ะ ตามเมเม่มาเลยค่ะ มาค่ะ พอถึงทางตรงนี้นะคะ ก็เดินเข้าไปดูพื้นที่กันเลยนะคะ พื้นที่ของเรานะคะ จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ เป็นบริเวณที่เป็นพื้นที่ดินนะคะ ที่เราขายอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขนาดพื้นที่ดินนะคะ บอกกันอีกรอบหนึ่ง สามไร่ สามงาน สี่สิบหก ตารางวานะคะ อยู่ตรงถนนคลองหลวงเชียงรากใหญ่ปทุมธานีนั่นเองค่ะ อยู่ที่ฝั่งซ้ายนะคะ ทุกคนจะเห็นนะ แต่เมเม่เดินให้ดูเนี่ย ให้เห็นถึงฝั่งขวาอีกด้วย ให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่ามันก็มีพื้นที่ของเราเนี่ยติดกับที่ยังไงนะคะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะ แปลงของเราคือแปลงนี้เลยค่ะ แปลงนี้นะคะ มีต้นกล้วยอยู่ตรงนี้นะคะ สามไร่นะคะ สามไร่ สามงาน สี่สิบหก ตารางวาค่ะ ตารางวาละ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ภาษีรวมโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใครสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้มาดูได้นะคะ ตอนนี้เป็นทำเลทองจริงๆและถนนเนี่ยเขากำลังขยายเลนอยู่นะคะ และติดทางด่วนอีกด้วยนะคะ ติดทางด่วนอีกด้วย หน้ากว้างถนนติดถนนหลวงเกือบร้อยเมตรเลยนะคะ แถมใกล้จุดขึ้นทางด่วนเพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ เรียกว่าที่ดินแบบนี้นะคะ หาไม่ได้อีกแล้ว <laughs> หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ณ เวลานี้ ณ เวลานี้นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ
ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะ ที่ดินบุญเศรษฐีซื้อขายทั่วประเทศค่ะ